พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนานี้เจริญสติปัฏฐานสี่ตมาทำมาหมดแล้วมโนยิธิ อยากจะมีฤทธิ์เดชเดชานุภาพจะสร้างวัดแบบเขาสร้างการได้เงินไป40 ล้าน เรียนมาแล้วแต่แก้ปัญหาไม่ได้นะ เสกโน่นเสกนี่ไสยศาสตร์เรียนมาจบครบตำรา แต่จำต้องทิ้งหมด เพราะไม่มีโอกาสที่จะแก้ปัญหาเลย เรียนเพื่อสร้างกิเลสกันในสังคม ทุกคนไม่รู้ก็หลงไหลชายชอนก็ไปตามหน้าที่แต่ก็เป็นเรื่องของคน เราจะบอกเขาใครจะเชื่อเราหรือ ธรรมกายเรียนจบ หลวงพ่อสด 2493 ตั้งแต่สมัยเรือเมเรือเขียวเรือแดงที่เนี่ยอาตมาเนี่ยก็อายุมากแล้ว ก็สอนมา40 ปีก็ไปยุค เข้ามารวบรวมเด็กสอนอย่างผู้ใหญ่สอนอย่าง ลมหายใจไปตรงสือได้กลิ่นตัวคนไม่เหมือนกัน คนอำนาจโทสะกลิ่นตัวอย่างหายใจแบบไหนระบบไหนมันจะบอกออกมาเลย จะไปอวดรู้อวดดีว่าเรารู้ทางวิชาการไม่ได้ ต้องรู้ประสบการณ์แล้วลึกซึ้งต้องพิสูจน์เสาะสืบเสาะเจาะให้ลึก ถึงจะได้ผลออกมาไม่งั้นจะไม่ได้อะไรเกิดขึ้น จะอวดรู้อวดดีไม่ได้แต่มาก่อนนี้เคยไปหาพระรัตตัญญู อายุ100 กว่าทั้งนั้นท่านมีคำคมมากมาย ถ้าประสบการณ์ก็มากกับเรา มาเยอะแยะเราก็จำท่านมาหนึ่งบอกลูกหลานเนี่ยเขียนวิทยานิพนธ์จำคำพูดไม่ได้ จำคำพูดคนประเภทนั้นพูดยังไงคนประเภทนี้พูดยังไงสืบเสาะเจาะลึกสองวิชาการทิ้งไม่ได้ ไปเรียนมาสามประสบการณ์ในตนเองมารวบรวมเขียนเป็นวิทยานิพนธ์ได้ คนที่ตั้งหัวข้อเขียนไม่ได้ก็เพราะมันหาหลักไม่ได้ ไม่รู้จะเอาหลักไหนมาเขียนเนี่ย จะมาแนะแนวนี่เขียนไปจะจบอย่างคนนี้จะจบปริญญาเอกอย่าง บอกต้องเขียนแนวนี้อาจารย์จึงจะรับ มันไม่ใช่วิชาการบอกอาตมาไม่ได้เรียนมาเลยนะแต่มันจะมีเหตุผลที่บอกแนะแนวเข้าไปได้ โดยข้อเท็จจริงอย่างนี้
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง